สวัสดีครับ ผมบรรลือฤทธิ์ ศิษย์วัชรชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเกือบสามเดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่
เดชรัตครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
ก็คมประตักครับ แล้วก็เอ็กต้าเพชรวันชัยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
อย่างตอนโควิดเนี่ยรอบสามได้กลับบ้านได้ไปไหนไหม
ไม่ได้กลับเลยครับ
ก็อยู่ค่ายอย่างเดียวเลย
ครับ อยู่แล้วครับ
เราก็ ซ้อมคือวิ่งออกกำลังตลอด
ใช่ครับ
คือไม่ได้ไปไหนว่างั้นเถอะ
ครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราอายุเท่าไหร่ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
อืมอ๋อเรารุ่นพี่เขาเนาะ
ใช่
แล้ววันวันนี้น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโล
อืม ห้าสิบสี่ครับ
อืมแล้วไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสามโลครับ
สามโลได้เนาะแล้ววันนี้เมื่อกี้สอบแล้วเราเกินอยู่เท่าไหร่
เกินอยู่ ประมาณปอนด์กว่า
อืมแต่ไม่มีปัญหาแป๊บเดียวคือเราเคยทำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเหนือธรณีไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคย
นี่เป็นไฟต์แรกแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขาป่ะ
นะครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหม
ก็ศึกษาครับ ดูคลิปดูอะไรอยู่
เขาเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ป่ะ
เป็นฝีมือครับแข้งซ้ายครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ อากาศมันร้อนด้วยครับ
อืมพอเราต่อยกลางวันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ค่อยๆไปก่อน
ครับ
ใช่ไหมแล้วค่อยไปออกสามสี่ว่ากันเถอะ
ใช่ครับ
อืมอย่างล่าสุดไฟต์สามไฟต์ล่าสุดเลยก่อนปีโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนไฟต์แรก
ไฟต์แรกแพ้สแกงามครับแล้วก็มาชนะสแกงาม
อืม
แล้วก็มาชนะรักเต็มร้อยครับ
อืมแล้วก็หยุดโควิดเลย
ใช่
ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ แล้วก็ร้อยสิบสอง
แล้ววันนี้ต่อยเวทร้อย
สิบสองครับ
ไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
สบายสบายนะแค่เดี๋ยวมาลดนิดเดียว
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สกลนครครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องครับชาวสกลนคร แล้วก็ เอฟ ซี บรรลือฤทธิ์ ศิษย์วัชรชัยครับ วันนี้ครับ เต็มที่ครับแน่นอน
ครับผมโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ